สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปตัดต้นชยาค่ะ ต้นชยาเขาโค่นนะคะ หลังจากที่ยายตัดใบให้ปลาหมดแล้วนะคะ วันนี้ยายก็จะพาทุกคนไปตัดกิ่งเขาออกนะคะ ได้เวลาทำสวนเข้าสวนอีกแล้วนะคะ น้ำพุก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ พอโซลาร์เซลล์ของเราโดนแดดนะคะ น้ำพุก็ทำงานค่ะ ดูผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแดง ผักบุ้งไทยนะคะ ทอดยอดออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ยายก็เก็บไปผัดเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือต้นชยานะคะ ที่มันโค่นค่ะ มันโดนลมนะคะ ยายก็ได้เด็ดใบให้ปลากินนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดกิ่งเขาทิ้งนะคะ ต้นชยานี้ยายแพ้นะคะ เพราะว่าโดนผิวเลยคันมากๆเลยค่ะ ขนาดยายใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือใส่เสื้อแขนยาว มันก็ยังคัน ยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ แพ้มากๆเลยนะคะ นี่ก็คือต้นมะกรูดนะคะ ยายปลูกใส่กระถางไว้นะคะ กำลังจะแตกยอดออกมา เริ่มจะงามแล้วนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ป้องกันค่ะ ขนาดยายป้องกันขนาดนี้นะคะ ยายยังคันตัวเลยนะคะ คันตามผิวตามแขนค่ะ แพ้มากๆเลยค่ะ ตัดเสร็จยายก็ต้องรีบอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมาตัดกิ่งออกนะคะ ใช้เลื่อยค่ะ ยายจะใช้เลื่อยเลื่อยยายก็จะตัดออกให้หมดเลยนะคะ ก็จะเหลือตอเขาไว้ ให้เขาแตกยอดแตกใบออกมาใหม่ อยากจะเอาไว้เลี้ยงปลาค่ะ ปลาชอบกินมากเลยนะคะ ตัดให้เหลือแต่ตอนะคะ ให้เขาแตกออกมาใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการตัดต้นชยาวันนี้นะคะ กิ่งชยาเราก็จะขนไปทิ้งนะคะ ชยานี้กิ่งของเขาจะตายยากมากค่ะ ปลูกก็ง่ายค่ะ คนกินได้ด้วยนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ เหมือนคะน้า แต่ยายปลูกให้ปลานะคะ ปลาเขาชอบกิน แต่เวลาเก็บนี่คันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายายแพ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดต้นชยาวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ